ร้านดังแชร์ภาพปามี่ร้องไปปิ้งไปมิติใหม่ของการร้องเพลง ร้านดังจังหวัดอุดรธานีแชร์ภาพปามี่มิติใหม่ของการร้องเพลงสร้างตำนานร้องเพลงไปด้วยปิ้งหมูกระทะไปด้วยไปทัวร์คอนเสิร์ตที่ไหนก็เป็นอันต้องสร้างตำนานทิ้งไว้เสมอสำหรับนักร้องสาวอารมณ์ดีสายติดปามี่หรืออีฟปานเจริญและแต่ละตำนานก็สร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะให้กับแฟนคลับเป็นอย่างมาก และล่าสุดเธอได้เป็นนักร้องที่ร้านอาหารดังแห่งหนึ่งในจังหวัดอุดรธานีทางร้านก็ได้มีการแชร์ภาพนักร้องสาวขณะที่ร้องเพลงพร้อมแซวว่ามิติใหม่ของการร้องเพลงซึ่งเป็นภาพที่อีกมือหนึ่งถือไมค์ อีกมือหนึ่งจับตะเกียบปิ้งหมูกระทะซึ่งภาพดังกล่าวมีคนแชร์ไปแซวในความน่ารักของเธอกันเพียบนะครับ ก็ต้องบอกว่านะครับก็เป็นนักร้องอีกคนหนึ่งนะครับที่สร้างตำนานอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็เป็นความน่ารักนะครับเป็นอะไรที่หลายๆอย่างตอนนี้ก็ครับคือการที่จะให้ของฝันเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยเป็นเงินที่ทำเป็นพวงมาลัยเดี๋ยวนี้นะครับก็มีนักร้องหรือคนที่แต่ละคนชื่นชอบเนี่ยก็จะมีของฝันแปลกๆนะครับส่งไปให้นะครับไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้อะไรเนี่ยซึ่งล่าสุดเองนะครับปามี่เองก็รู้สึกว่ามีคนนะครับเอาอ่าเตาปิ้งหมูกระทะนะครับพร้อมกับหมูกระทะชุดหมูกระทะเลยทั้งชุดขึ้นเอามาให้นะครับก็ปามี่ก็จัดการนะครับตั้งนะครับเตาหมูกระทะหน้าเวทีเลยครับก็คือมือก็ร้องเพลงไปแล้วก็เล่นไปแล้วก็ปิ้งหมูกระทะไปด้วยนะครับก็เป็นมิติใหม่ของการแสดงก็มีความสุขดีครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่น่ารักเป็นอะไรที่เป็นมิติใหม่ในการรูปแบบใหม่ก็อย่างที่บอกครับเราดูเพื่อความสนุกเราดูเพื่อความเพลิดเพลินมีสิ่งอะไรก็จะมาอัปเดตนะครับมีข่าวข่าวอะไรเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆครับ